แม่ครับสอนการบ้านนนหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวแม่ขอทำกับข้าวก่อนนะลูก
โหวิชาเลขยากมากเลยนะแม่สอนนนก่อนแป๊บเดียวเอง
นอนครับเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวพ่อกลับมาจะได้กินข้าวนะลูกนะแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
พี่น้ำสอนการบ้านนนหน่อยเซ่
แป๊บนึงถักหมวกไหมพรมก่อน
ให้นนเหรอ
ให้น้องในท้องแม่ต่างหาก
พี่น้ำสอนการบ้านนนก่อนไม่ได้เหรอ
ไปให้ตาสอนสิ
ตาสอนการบ้านนนหน่อย
เอ้ยรอแป๊บหนึ่งตากำลังสานปลาตะเพียนให้น้องของนนท์อยู่
โอ้อีกตั้งหลายเดือนกว่าน้องจะเกิด
ไปไปให้ยายช่วยสอนไป
ยาย ยาย
ยายไม่ว่างลูก
นนไม่ได้น้อยใจนะ แต่เหลืออีกตั้งหลายเดือนกว่าน้องจะคลอด ไม่รู้จะเตรียมตัวก่อนทำไม
อืมพูดไปพ่อก็นึกถึงเมื่อหลายปีก่อนนะ แต่นนท์รู้ไหมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะลูกตอนนั้นนะที่บ้านเรารู้สึกตื่นเต้นกันหมดเลยและดูวุ่นวายกันทุกคนเลย รู้ไหมคุณตาเนี่ยนะ นั่งสานปลาตะเพียนไม่ยอมลุกเลยคุณยาย ลงทุนทำสวนครัวเองเลยและพี่น้ำนะ ก็ไปกันใหญ่เลยถักไหมพรมไม่เป็นแต่ถักจนมือระบมไปหมดเลยลูก
แล้วเรื่องที่พ่อเล่าเนี่ยตอนไหนล่ะครับ
ก็ตอนนนอยู่ในท้องแม่ไงลูก นนรู้ไหมทุกคนตื่นเต้น รอวัน ที่นนจะเกิดอย่างใจจดใจจ่อ
ไปพ่อกลับบ้านกัน
ไปลูก
ขนมมาฝากค่ะ
โอ้ ขอบใจนะ
ค่ะ
อ้าวสา
อ้าวสวัสดีค่ะน้าธงชัย
สวัสดี
เอาขนมมาฝากค่ะ
แล้วโอ้
พ่อนี่ทำไมวันนี้กลับบ้านดึกอ่ะ นี่นนท์หายไปไหนมาค่ำๆมืดๆรู้หรือเปล่าตาออกไปตามเราเนี่ยยังไม่กลับมาเลย
แม่ต้องรู้หน่อยสิตอนเนี้ยพ่อต้องฟิตทำงานหนักเพื่อหาเงินเก็บหอมรอมริบหาเงินทำคลอดน้องของนนท์เขาไง อืม
จริงๆ การคลอดของน้าไหมขาวไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยนะคะ น้าไหมขาวสามารถคลอดบุตรในโรงพยาบาลเครือข่ายหลักประกันโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
โอ้ จริงเหรอมันก็ดีสิ
ค่ะ ดีเนาะ
โอ้
เห็นนุ่นบอกว่าคุณยายเตรียมสมุนไพรไว้ด้วยเหรอคะ
โอ้ยใช่สิ เอาไว้ให้ไหมขาวเขาตอนที่อยู่ไฟไง
อืมตามสิทธิหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า เรามีโครงการฟื้นฟูสุขภาพมารดาหลังคลอดบุตรด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนวด การประคบสมุนไพร การทับหม้อเกลือตามตำราแพทย์แผนไทย ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพมารดา และก็ปลอดภัยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
โอ้
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีอย่างนี้ด้วย
นั่นน่ะสิโอ
ถ้ามีปัญหาหรือสงสัยข้อมูลอะไรนะคะ
้
สามารถไปสอบถามสาได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้เลยค่ะ
โหดีจังเลยนี่เราให้ข้อมูลเยอะแยะเลยเอานี่ไหนมาแล้วทานข้าวด้วยกันเอาตามมาพอดีเลย
โอ้โหนนท์เอ้ยตาตามหาจนทั่วเลยไปอยู่ไหนมา
ไปเตรียมของให้น้องนะตา
ฮะฮะ
ของอะไรอ่ะ นี่ไง อยู่พร้อมๆหน้ากันก็ดีละ สอนการบ้านนนท์ซะดีๆ พี่น้ำภาษาอังกฤษ ยายภาษาไทย สังคมพ่อ
โอ้
สปชตา
ตาด้วยเลยเหรอโอ้โห ร้ายแล้วเนี่ย
หนึ่งในชุดสิทธิประโยชน์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ผู้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ตรวจและป้องกันโรคในหญิงฝากครรภ์คลอดบุตร ฟื้นฟูสุขภาพแม่หลังคลอดด้วยแพทย์แผนไทย นวด อบไอน้ำสมุนไพร ประคบสมุนไพร ทับหม้อเกลือ อนามัยเด็ก ที่โรงพยาบาลในเครือข่ายหลักประกันได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้า โทรสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์